PC Thailand นะครับ วันนี้นะครับจัดเตรียมจัดส่งเครื่อง EPS100 ส่งศรีสะเกษนะครับตอนนี้นะครับ มาดูเบื้องต้นครับ มีใช้ได้ทั้งโซลินอยด์ธรรมดาและโซลินอยด์เปโซนะครับตัวนี้ก็เป็น หลอดแก้วตวงน้ำมันนะครับ แล้วก็มีแผงควบคุม นะครับ ควบคุมการจ่ายน้ำมันนะครับ เป็นมาดูข้างหลังกันดีกว่าเป็นสายพาน นี่นะครับผมนะเป็นรุ่นใหม่ปรับปรุงมาเรียบร้อยเป็นสายพานฟันเฟืองนะครับ ผมแบบวีโก้เลยเนาะสายพานเราเน้นวีโก้นะครับ ข้างหลังไม่มีอะไรมากนะครับ ประมาณนี้นะครับศรีสะเกษนะครับ เตรียมตัวได้เลยนะครับผม อุปกรณ์ของแถมก็มีพวกปลั๊กต่างๆ พวกแป๊บนะครับผมประมาณนี้นะครับเมื่อกี้มีแป๊บใหญ่ๆหนึ่งตัวอยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋ออยู่ตรงนี้เอง โอเคกันอีกหนึ่งตัวโอเคนะครับ มีเครื่องมือดีนะครับย่อมมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ ขอให้ลูกค้านะครับเฮงๆรวยๆกิจการรุ่งเรืองนะครับ ถูกหวยรางวัลที่1เลยนะครับผมโอเคนะครับ สวัสดีครับ